สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Professional กับผมต๊อบวาทิตรีคุดพังกันเช่นเดิมนะครับ รายการนี้นำคุณผู้ชมครับไปทำความรู้จักกับสโมสรชั้นนำในศึกดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองของวงการฟุตบอลไทยนะครับ และเพื่อเป็นการยกระดับและก็ส่งเสริมกีฬาในส่วนของภูมิภาคครับให้ก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพกันต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่ Trat FC กันเหมือนเช่นเดิมครับ ตอนที่แล้วได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านประธานสโมสรของ Trat FC กันไปแล้วครับ ต้องบอกเลยครับว่าสโมสรแห่งนี้ครับมีการวางรากฐานไว้อย่างแน่นหนา แล้วก็เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนจริงๆนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงองค์ประกอบที่ไว้ขับเคลื่อนทีมกันบ้างครับ จนทำให้พวกเขามีผลงานที่ดี และก็เป็นที่น่าจับตามองอยู่ในตอนนี้นะครับ พวกเขาก็คือบรรดาโค้ชและก็นักเตะของทีม ปีนี้พวกเขาผลงานน่าจับตามองขนาดไหน และอะไรเป็นเทคนิคสำคัญที่ทำให้พวกเขาผลงานดีขนาดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยครับ Trat FC มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ด้วยเทคนิคอันชาญฉลาดของโค้ชและด้วยพลังสามัคคีของเหล่านักเตะทำให้พวกเขามีผลงานที่สร้างรอยยิ้มให้กับชาวจังหวัด Trat ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีนับจากวันก่อตั้งสโมสร ช้างขาวเจ้าเกาะก็กลายเป็นช้างศึกบนสนามหญ้าที่พร้อมจะฟาดฟันกับทุกทีม
จังหวัด Trat เนี่ยเป็น เป็นจังหวัดเกือบเกือบสุดท้ายที่ส่งการแข่งขันฟุตบอลอาชีพแล้วก็เป็นปีแรกสไตล์การเล่นเราเล่นเอาสนุกเล่นสนุกแล้วก็ นักเตะเนี่ยเล่นด้วยสปิริตมีมารยาท คุยกับนักเตะเสมอนะการจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ นะเราดูที่วินัยสร้างวินัยก่อนคำว่าวินัยเนี่ยประกอบกันรวมทุกอย่างเลยวินัยในตัวเองแล้วก็วินัยในทีมความรับผิดชอบอะไรต่างๆก็มีความสามัคคีอยู่ด้วยครับ นักเตะท้องถิ่นเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักโดยเฉพาะเด็กเด็กๆเยาวชนโรงเรียนกีฬาเราจะยึด เด็กโรงเรียนกีฬานี่เป็นหลักแล้วก็มีรุ่นพี่ มาเสริมมาเสริมทีม ฟุตบอลอาชีพจริงๆเนี่ย ได้ได้คุยกับนักเตะกับสโมสรว่า ปัจจัยหลักๆจริงๆมีอยู่สี่อย่างด้วยกันอันดับแรกก็บริหารบริหารดีบริหารเข้มแข็งปัจจัยสองสตาฟโค้ช มีสตาฟโค้ชปัจจัยสามก็นักเตะและ สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งคือแฟนคลับกองเชียร์ ถ้ ทั้งสี่ฝ่ายเนี่ย รวมกันเป็นหนึ่งนะสโมสรส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องมีความรับผิดชอบมีวินัยในตัวเองก่อนครับผมเพราะว่าการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราต้องรับผิดชอบตัวเองมันถึงจะต้องมาอยู่จุดนี้ได้ครับ ก็ต้องมีความสามัคคีเพราะกีฬามันเป็นกีฬาประเภททีมครับถ้าเกิดมันเล่นคนเดียวเล่น วันแมนโชว์อย่างนี้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับมันต้องต้องรวมใจกันเป็นทีมให้ได้ครับผม กองเชียร์มีส่วนสำคัญมากครับทุกวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดกองเชียร์เยอะคนดูเยอะทำให้นักฟุตบอลเล่นมีกำลังใจในการเล่นต้องวิ่งตลอดเพื่อกองเชียร์ด้วยครับมีส่วนสำคัญอย่างมากครับทุกวันนี้ครับ
สโมสรฟุตบอลดิวิชั่น สอง ครับ ต้องบอกเลยครับว่าต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างในการพัฒนาทีมนะครับ โค้ชเองก็ต้องมีการวางแท็กติกที่ดี มีการอ่านเกมที่ขาด นักเตะ ก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มีวินัยที่ดี และก็ทำให้ทีมเกิดความสามัคคีกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่พลาดไม่ได้ครับ นั่นก็คือเสียงเชียร์ที่กู่ร้องมาพร้อมกับพลังครับ วันพรุ่งนี้ครับเราจะไปทำความรู้จักเหล่ากองเชียร์ของ Trat FC นั่นก็คือช้างขาวพาวเวอร์ พวกเขาจะมีวัฒนธรรมการเชียร์เป็นแบบไหน ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ The Professional กันแล้วครับต๊อบต้องลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ